ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Camry สองจุดสอง เอส อี จี คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ เป็นตัวท็อป เกียร์ออโต้ เบาะไฟฟ้าสองข้าง แอร์ดิจิตอล รถขับได้ตามปกติ แอร์เย็นเพลงดังฟังบลูทูธได้ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ ภาษีไม่ขาด ราคานี้พร้อมป้ายครับ เจ้าของระบุว่าได้ป้ายนี้ก็คุ้มแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าป้ายนี้มีราคาไหม มีเท่าไหร่ ก็ลองไปค้นหาข้อมูลเอาดูนะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ